กองกำลังผาเมืองนะคะกองกำลังผาเมืองก็ได้มีการจัดกำลังพลจิตอาสาค่ะร่วมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะคะโดยได้มีการปลูกป่าในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กองบังคับการควบคุมที่สองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่กองกำลังผาเมืองนะคะจัดกำลังพลจิตอาสาจำนวนยี่สิบนายค่ะร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอฝางแล้วก็พี่น้องประชาชนในตำบลแม่งอนร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณสถานีหลวงเกษตรหลวงอ่างขางนะคะที่ตำบลแม่งอนอำเภอฝางโดยต้นไม้ที่นำไปปลูกในครั้งนี้ก็มีหลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นยางนาต้นสนและต้นสักประมาณ หนึ่งพัน ต้นในพื้นที่ปลูกกว่าสามไร่ค่ะงานนี้ก็มีพี่น้องประชาชนจิตอาสาหน่วยงานทางภาครัฐภาคเอกชนนะคะไปร่วมกันกว่าแปดร้อยคนโดยมีนายชัชวาลปัญญาในอำเภอฝางเป็นประธานในโครงการปลูกป่าในครั้งนี้ค่ะ